นี้เป็นรูปเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว อันนี้รูปนี้เมื่อสิบห้าวันที่แล้ว และหน้าใบนี้คือ
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
อา
หน้ามะนาวค่ะ <laughs>
ยังไงครับ เป็นไงมาไง มาจากไหน?
เป็นไงมาไง ก็ชื่อจูจูราบดีนะคะ มาจากคอนเนติคัตสหรัฐอเมริกานะคะ ยู เอส เอ ก็แวะมาเติมความงามและความสวยที่ brand new ธีรพร โรงพยาบาลธีรพรนะคะ เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุด อัปเกรด world class สุดๆไปเลย ก็เลยมองมาจัดสวยสักหน่อย ไหนๆมาไทยแล้ว
อื
อ่าโอเคอ่ะ
ม
อันนี้ก็ให้มาดูว่าความพัฒนาการของความสวยของเรากับที่โรงพยาบาลธีรพรและทีมแพทย์ของคุณหมอชลธิศเป็นอย่างไรกันบ้าง
ครับ
สำหรับจูจูนะคะ อันนี้คือรูปเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
ครับ
โอ้โฮ เจ็ด ปีดูเด็กมากเลย
สมัยสมัยอายุเท่าไหร่ครับขออนุญาตสอบถามหน่อย
ตอนนี้ สี่สิบสี่ลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่คะ
สามสิบ
อา สามสิบ
สามสิบเจ็ด
สามสิบเท่าไร
เรื่องเรื่องเลขนี่เกรดสี่
สามสิบเอ็ด เหรอ สามสิบ
สามเจ็ด
ส
สามเจ็ด
สามเจ็ด
รูปนี้ตอนสามสิบเจ็ดนะคะ
ครับ
ตอนนั้นก่อนทำตา
อา
อ่าอ่าเหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไง
แล้วก็ เหตุการณ์นั้นจริงๆอ่ะแวะมาเซฮายเฉยๆ แล้วพอดีต้องบินกลับวันถัดไปหมอก็เลยบอกว่า
อ่า
อ้าว ตามเท่ากันกล้ามเนื้อตาแรง รีบกลับ tomorrow อ่าจะจะกลับพรุ่งนี้ tomorrow แล้วไปล้างหน้าเลยทำเลยแล้วกัน
โอ้
คือรูปนี้
ใช่ คือรูปนี้
อ่าแล้วไงต่อครับ
เสร็จแล้วก็ไปล้างหน้าค่ะ แล้วก็ขึ้นเขียงเลยค่ะ ทำเลยค่ะ สามสิบนาทีลงมาสวยปุ๊บ แกบอกแต่งหน้าไปต่อเลย พรุ่งนี้มาดูเช็คก่อนขึ้นเครื่อง
อันนี้คือเหตุการณ์เจ็ดปีที่แล้ว
ใช่ นี่คือเหตุการณ์เจ็ดปีที่แล้ว แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าทำตาทุกคนบอก อุ้ยตาสวยมากไปทำอะไรมา แต่ไม่เหมือนไปศัลยกรรม เพราะไม่เขียวไม่ช้ำไม่เจ็บไม่อะไรใดๆ
เจ็ดปีที่แล้วคือทำเสร็จปุ๊บขึ้นเครื่องเลย
วันถัดไป
วันถัดไป
ใช่
ใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ ใช่
ขึ้นเครื่องบินไปไหนครับ
กลับสหรัฐอเมริกา
กลับสหรัฐอเมริกา
ใช่
โอ้โหแล้ว
แล้วเจ็ดปีให้หลังก็ดิฉันก็แวะมาเที่ยวหาธีรพรอีก
โอ้โฮ
เอาเป็นว่าตอนนั้นเป็นคลินิกตอนนี้เป็น
แล้ว โรงพยาบาล
แตกต่างไงเล่าให้ฟังหน่อย
แตกต่างไง ทีมงานน่ารักเหมือนเดิม
อืม
ใช่ไหม ทีมงานน่ารักเหมือนเดิม ตากล้องน่ารักเหมือนเดิมนะคะ
ครับ อา พวกผมน่ารักนะครับอืม
<laughs> ค่ะคุณหมอและพยาบาลทุกคนน่ารักเหมือนเดิมเหมือนเดิม staff พี่เซลล์แล้วก็ทีมแพทย์ก็ยิ่งใหญ่ขึ้น มากประสบการณ์ยิ่งขึ้น โดยเฉพาะสถานที่บริการของโรงพยาบาลธีรพรตอนนี้ก็คือ โอ อาร์ ยิ่งใหญ่ อุ้ยหรูหราหมาเห่า คือแบบว่า world class ค่ะ พรีเมียม พรีเมียม เราจะต้องบอกว่าเป็นพรีเมียมมากกว่า เป็นแบบ high end luxury
ครับ
อื
พรีเมียมพร้อมที่จะแบบว่าต้อนรับ
ม
แล้วก็เป็นอารมณ์แบบ welcome to Thailand เนาะ อบอุ่น
อ่า
อืมใช่
อ่ะแล้วก็คืออ่ะกลับมาปุ๊บบินกลับมาทักทายเซฮายกันแล้ว
ใช่ ไม่ รอบนี้เราวางแผนไว้แล้ว
ครับ
เพราะคราวที่แล้วเราไม่ได้วางแผน
คราวเดียวไม่ได้วางแผนปุ๊บทำปุ๊บบินกลับเลย
ไม่ได้คราวที่แล้วไม่ได้วางแผน รอบนี้เราแบบว่า อุ้ย สามปีแล้วไม่ได้กลับสักทีอ่ะ ผอมลงเนาะหน้าเหี่ยว เฮ้ย เราแก่ขึ้นมาอีกเจ็ดปี
อ่านี่รูปนี้ผอมลงเยอะนะ
เออ ผอมลงหน้าเหี่ยวเนี่ย
เริ่ม
สังเกตไหมคะ
อ่าครับเล่าให้ฟังหน่อย
ตาจะตก สองข้างตาจะตก คือแต่ตาเนี่ยทำเนี่ยชั้นยังสวยอยู่นะ แต่ทีเนี้ยจมูกอ่ะมันเหมือนมันผอมลงแล้วมันเป็นแท่ง
อืม
อืม
ซึ่งถ้าตามถ้าว่ากันตามหลักคนจีนหรือโงเห้งอ่ะเขาบอกว่าถ้าจมูกมันแหลมไปหรือมันแท่งไปอ่ะมันมันจะทำให้เก็บเงินไม่อยู่
อ่า อือฮึ
ทีนี้แล้วด้วยความที่พอเราอายุเยอะขึ้นนะคะ สังเกตใต้ตาตรงนี้กระดูกช่วงนี้มันจะเริ่มกร่อนลงทำให้เราตัวตัววอลลุ่มของใต้ตานะคะ หรือลูกส้มตรงเนี้ยหน้าหน้าแก้มโหนกแก้มตรงเนี้ยมันหายไป
อ่ะเอางี้เดี๋ยวช้าๆเอางี้ตรงนี้เริ่มเริ่มมาดูจุดแรกก่อนที่รู้สึกเห็นก็คือตรงนี้
ก็คือ หนังตาเวลายิ้ม
แล้วก็ไอ้ลูกส้มตรงนี้
จะมีตีนกาแล้วก็จะมีลูกส้มตรงนี้
ที่รู้สึกว่ามันหายไป
ที่มันหายไป ใช่ ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาเวลาเราอายุมากขึ้นนะคะ
ครับ
เวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ย ช่วงกระดูกมันจะกร่อนลง
อ่ะเดี๋ยวมาดูตอนนี้เลยอ่ะต่อเลย
อ่ะเสร็จแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย ช่วงเนี้ย ตอนเนี้ย มันก็จะเต็มขึ้นด้วยการเอ่อ
เติม
ฉีด multi cell
อ่า
facial contour
ครับผม
เทคนิคของคุณหมอชลธิศนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วก็คางมันจะมีบุ๋มหน่อยนึง
อ่า
ร่องแก้มตรงร่องน้ำหมากนี่เห็นไหมคะ มันก็จะมี
ครับ
เราก็จะเห็นว่ามีขมับเนี่ย มันจะต่อเข้าไปเวเว้าเข้าไป
อือฮึ
อืม
ก็แล้วหน้าผากเนี่ยคือจริงๆแล้วอ่ะ
อ๋อ อืม
ปัญหาที่ที่ห่วงที่สุดตอนที่ก่อนจะทำอ่ะ คือหน้าผากเคยอุบัติเหตุมาก่อน แล้วหน้าผากไม่เรียบ
อืม
หน้าผากไม่เรียบ แล้วมันก็เป็นตะปุ่มตะป่ำค่ะ
อืมอ่าต่อเลยครับต่อเลยครับ
พอหน้าผากไม่เรียบเป็นตะปุ่มตะป่ำมันก็มันก็ทำให้เราไม่มั่นใจ
อืม
อืม
อืม แล้วก็เลยถามมาปรึกษากับคุณหมอเลยว่าทำยังไงให้มันให้มันเรียบให้มันละมุนมากขึ้น
อ่า
ถูกต้องตามสายมูที่เราเป็น
ครับผม
ถูกต้องตามอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็แต่รอบนี้มาก็คือเรา plan แล้วว่า เอ้ย เรามีเวลามาถึงเมืองไทยแค่เดือนเดียวนะ เราก็อยากมีเวลาแบบว่ามาถึงปรึกษาคุณหมอ มาเยี่ยมชมโรงพยาบาลธีรพร แล้วก็เลือกวันผ่าแล้วตัดผ่าตัดด้วยเลือกวันอะไรเรียบร้อย แล้วก็มีเวลา recovering ล้างแผลตัดไหมนู่นนี่นั่นก็คือ plan มาเลยรอบนี้ ใช่แล้วก็ผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่เห็นค่ะถูกใจมาก
ครับ อ่า ดูทีละจุดเอาตั้งแต่หน้าผากก่อน
ค่ะ
เติมไปสิบห้าวันเป็นยังไงบ้างครับผม
เต่งตึงค่ะ สวยงามละมุนมากตอนนี้
อ่านี่นะครับ
ใช่
สิบห้าวันนะครับ
สิบห้าวัน ใช้ชีวิตปกตินะคะ ไม่มีไม่ไม่เจ็บไม่อะไรไม่ ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าต้องนอนแมปอยู่บ้านหรือบนเตียงหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่มีค่ะ
อ่า
ก็คือออกไปช้อปปิ้งทานข้าวอะไรได้ปกติ
ขมับขมับ
ขมับก็เต็มขึ้น
อืม
นะคะ
แล้วก็
แล้วก็ลูกส้มตรงนี้ก็เต็มขึ้น
โอ้ตรงนี้ชัดเลยครับ
แล้วก็ร่องแก้มเห็นไหมคะว่าหายไปเลย
อืม
แล้วคางก็เต็มขึ้นจากที่บุ๋มไป
เรียกว่าหน้าตาดู
ใช่
ละมุน
หน้าตาดูละมุนดูมันดูแล้ว smooth ขึ้น แล้วก็ละมุนขึ้น แล้วก็ทำให้หน้าเด็กลง
อืม
แล้วผิวก็ชุ่มฉ่ำมากขึ้น รูขุมขนกระชับขึ้น หน้าตึงขึ้น
ครับ
อืม
ใช่
แล้ว ก็คือ อันนี้ก็คือกลับมาจากอเมริกา
เพื่อมาที่โรงพยาบาลธีรพร
โอ้
โดยเฉพาะค่ะเพื่อมาทำสวยรอบนี้
โดยเฉพาะเลย
รอบนี้เราวางแผนไว้แล้ว เราเราวางแผนมาเพื่อมาที่โรงพยาบาลธีรพร
ครับ
เยี่ยมชมและทำหัตถการ รอบนี้มาทำสวยโดยเฉพาะค่ะ
ทำแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ทำแล้ว
ตอนนี้เพื่อนทักแล้วเขาบอกว่าทำไมเธอไปเมืองไทยแล้วเธอไม่บอกฉันเลย รอบหน้าฉันอยากไปทำด้วย เราก็บอกว่าเดี๋ยวได้รอบหน้าเดี๋ยวเราก็จะชวนชวนกันมา
อืม
มาทำสวยด้วยกันค่ะ
อืม แล้ว เอ่อ เห็นได้ข่าวว่า อะไรนะ อ่า ซินแสหรืออะไรยังไงครับเล่าเล่าให้ฟัง
อ่าเล่าให้ฟังประสบการณ์เอาอันนี้บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก่อน
ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอ่ะรับชมวิจารณญาณนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ แล้วแล้วแต่ก็ชมเป็นความบันเทิงนะคะ คือเอ่อทำมาเสร็จแล้ว มีคนที่เป็นซินแสหรือว่าโหราศาสตร์ที่เขาดูเกี่ยวกับเรื่องโหงวเฮ้งเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อนรลักษศาสตร์เนี่ยถูกต้องตามหลักตำรา แล้วก็จะบอกว่าพอทำหน้าไปเสร็จอะอยากจะนอนพักผ่อนอะกลายเป็นว่าเรื่องงานอะโทรศัพท์เข้าเยอะมาก
อืม
ลูกค้าเข้าเยอะมากก็คือปังมาก ดีใจมาก เงินเข้า หน้าสวยด้วยเงินเข้าด้วยใครยังไม่อยากได้ล่ะค่ะ
อืม
เอาเอาไปว่าเอาเมื่อเจ็ดปีที่แล้วด้วยอะหลังจากทำตาไป
หลังจากทำตาไปก็ช่วงนั้นก็จะรู้สึกน่าเศร้าๆก่อนเนาะพอทำตาไปเสร็จกลับไปก็ปังค่ะ ก็ก็เริ่มมีธุรกิจเพิ่มขึ้น ก็จากเจ็ดปีที่แล้ว จนถึงวันนี้เราก็มีประมาณเจ็ดแปดธุรกิจเพิ่มขึ้น
โอ้โฮ
ค่ะหลัง different industries ด้วยไม่ใช่ว่าในหนึ่งใน industry only
ครับ
ใช่
โอ้โฮ
ใช่ แล้วก็ตอนนี้มาทำปังสวยหน้าแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปเราก็จะไปขยายธุรกิจเพิ่มค่ะ
อ่า อ่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วน
อา ส่วนบุคคล
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
บุคคล ครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อ่า
รับชมรับฟังด้วยกรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ
ไหนพี่ลองอธิบายหน่อยครับ อะไรแต่งอะไรที่พี่บอกผมอะ
เอ่อที่เขาอธิบายให้ฟังนะคะอันนี้อันนี้
ตามหลักที่พี่ได้ยินมา
คร่าวๆตามหลักที่
ได้ยินมา
ได้ยินมาเขาบอกว่าสามส่วนก็คือส่วนนี้ ส่วนนี้ และส่วนนี้มันต้องเท่ากัน ส่วนนี้ ส่วนนี้ ส่วนนี้มันต้องเท่ากัน คือใบหน้ามันควรที่จะมีมิติ ไม่ใช่ คือหน้าเก่ามันแบน แล้วสิ่งเดียวที่มีมิติคือจมูก
อืม
จมูกมันพุ่งออกมาอยู่อย่างเดียว แต่หน้าผากแบน ตรงนี้แบน คางบุ๋ม
อืม
มันก็จะงงๆเนาะ เหมือนเอากระดาษแล้วก็เหมือนมันก็จะกลายเป็นกระดาษแล้วจมูกมาแปะแปะ
อา
มันก็ไม่สวยเนาะเวลามองด้านข้างอะตอนเนี้ยมองด้านข้างอะ
อ๋อ มันเห็น
อ๋อมันรับกันหมด
มันเห็นโหนกแก้ม
มันเห็นเออ มันดูแล้วมันก็จะมีความโค้งลาย
เห็น เห็นหน้าผาก อา เห็นหน้าผาก เห็นคาง อย่างงี้
ไหนข้างนะครับ
ใช่
อืม
อ๋อ เห็น อาจจะเห็นแผลนิดนึงนะครับ แผลทำไป
ค่ะ นี่เป็นแผล
สิบห้า วัน
สิบห้า วันนะครับ
ดึงหน้า สิบห้า วัน
อ่า ไหนๆดู
ฉีด multi cell สิบห้าวัน
ดู แผลขออนุญาตดูแผลเลยแล้วกัน
ข้างหนึ่งดูแผลเลย
อ่า ดูแผลไปเลยนะครับ สิบห้า วัน แล้วก็กลับวันไหนครับเนี่ย
กลับวันที่สามธันวาค่ะ
อ่า ก็มีเวลาเที่ยวประเทศไทยอีกหน่อยนึง
อีกนิดนึง
ครับ
ตอนนี้ระหว่างนี้ก็เที่ยวก็เดี๋ยวก็จะขึ้นเชียงใหม่ ก็ทำธุระปะปังทำธุรกิจเที่ยวกินฉ่ำค่ะ ใช้ชีวิตปกติเลยบอกเลย
อ่า เล่าให้ฟังหน่อย
ไม่มีเจ็บไม่มีปวด
หลังจากทำไปหนึ่งวันไปไหน จำได้ไหม
ก็ไปทานข้าวกับที่บ้าน ก็ไปร้านอาหาร
เขาให้ ให้พักให้อะไรไหม
ก็ทานยาก็จะมียาแบบพวกยาเอ่อ
แก้อักเสบ
แก้อักเสบยาลดบวมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อา
แล้วก็เอ่อโรงพยาบาลน่ารักมากก็คือมาโรงพยาบาลเกือบทุกวันค่ะ ก็มาสระผม มาเอ่อล้างแผล แล้วก็มีฉีดยา ก็มาช่วง แล้วก็มีเข้าออกแนะนำอันนี้แนะนำเลยสำหรับใครที่คิดอยากจะมาทำหัตถการนะคะ หรือว่าเอ่อทำศัลยกรรมแล้วต้องการผลลัพธ์ของการเอ่อ healing process เนาะให้เร็วขึ้น ที่นี่เขามีถังออกซิเจนนะคะ
อืม Hyperbaric
ใช่ hyperbaric ดีมาก
อืม
ดีมากเลยบอกเลย
อ่ะ รีวิวหน่อยเป็นไง
รีวิวบอกเลยดีมาก
ที่แบบ
หลับทุกรอบเข้าไปหลับสบายเหมือนแบบโอ๊ยมันดีมันนอนอยู่บน cloud แล้วก็แล้วรู้เลยว่าอาการบวมน้อยลง ไม่มีเขียวไม่มีช้ำเลยค่ะ แล้วติดตามจูจูได้ของในช่องของจูจูดัสตินนะคะ เพราะว่าจะถ่ายวิดีโอไว้เลยว่าวันต่อวันหน้าเป็นยังไง
ไหนไหนมือถือมือถือได้โชว์
โชว์โชว์โชว์
มือถือมือถือไหนไม่รู้
อ่ะ เดี๋ยวขิงไปเอาหน่อยเดี๋ยวถือให้อ่าด้านหลังด้านหลังทีมงานไปเอามือถือมาให้อ่ะเดี๋ยวพี่โปรโมทช่องตัวเองได้ไหมได้ไหมอยากอยากโปรโมทไหม
ดึง
ได้ได้ได้อ่ะ
เผื่อใครอยากจะเข้าไปดู
โปรโมทลาบูบูได้ไหมคะ
พี่เขาชื่อจูจูแต่ว่าห้อยลาบูบู
อา
ใช่
อ่า
จูจูต่อให้ลาบูบู เอาอันนี้แล้วกันนะ
เอาช่องที่พี่แบบ
เอาอินส
อา
พร้อมที่จะเผยแพร่ให้เผื่อใครอยากจะเข้าไปดูของจริง
ใช่ใช่
ทำกันจริง
ครับเออ
ใช่
ๆการเปลี่ยนแปลงจริงๆครับขออนุญาตช้าๆนะครับอันนี้คือจูจูดัสตี้
อยู่ใน แต่มันไม่ค่อยขึ้นนะ มันเป็นอย่างนี้
อา เน็ตไม่มีเนาะ
เน็ตไม่มีค่ะ
อ่า
อา
อ่า
เลย
เอาเป็นว่าจูจูดัสตี้อ่า
จูจูดัสติน
มาตินอ่า
อา นี่มีมีบอก
นะคะ
ไอจีนะครับ
หมดนะ
ใช่
อืม
จูจูดัสติน
ขออนุญาตแวบๆแวบ
ไปไปไง
ขึ้น ๆ
ๆช่องช่องแบบว่าคลิป
แบต
อ๋อคลิปคลิปก็จะมีคลิป
ด่วนเลยพี่แบตเหลือ สอง <laughs>
นี้
อ่านี่อันนี้ทำจริงๆนะครับโอ้โหมีให้ดูกันเพลินๆเผื่อใครอยากจะเข้าไปดู
ไอ้ ใช่เข้าไปดูได้
ของพี่จูจู
ทั้งใน Instagram TikTok แล้วก็ Facebook ค่ะ
โอ้
ครับผม นี่
ทำจริงรีวิวจริงดูกันจริงๆ
ใช่ ตั้งใจทำให้เลยนะเนี่ย
โอ้โห
ประทับใจจอร์จมาก
ขออนุญาตไปติดตามแต่ชาร์จแบตไว้อยู่
ค่ะ
อา
ไปชาร์จแบตก่อน
<laughs> อ่ะ
ดับแล้ว
ครับผมอ่า
ครับ
ถ้าใครที่สนใจยังไง พี่บอก บอกหน่อยพี่
อ่าถ้าใครอยู่ในประเทศไทยนะคะ ก็ติดต่อที่โรงพยาบาลธีรพรได้เลยนะคะ
ครับ
ส่วนใครที่อยู่ต่างประเทศไม่มั่นใจ uh, also if you speak English and then you are American or um, you speak English or different languages and you would like to have um, the uh, the surgery done by uh, TEERAPORN Hospital, you can contact me directly as well, and I will refer you to the professional um, uh, professional staff of the TEERAPORN Hospital, and then um, everything is going to be perfect.
อืม
เออ
อา โอเค
โอเค ขอบคุณ